อยากไม่เป็นไรจะลีต้องโดนสะกดให้ยิ้มมีน้ำเลยยังคงมองภาพที่เธอ
อ้าว ไอ้นี่
พอแล้ว เตรียมใจฉันเพลง เธอชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม นั่นคือสภาพเสียงของพวกคุณฮะดูอิดโรยมากนะครับ เล่นแยกออกมาอีกท่อนหนึ่งเพื่ออยากให้ได้ยินตัวเองว่าดูร้อนขึ้นมาส่งเสียงให้จริงๆขอบคุณมากนะฮะ เข้าใจดีว่าจะเหนื่อยกันแล้วแน่ๆเพราะมันร้อนถูกมาก ข้างหน้าตรงนี้นี่ก็คือตาสู้แสงตลอดเวลา จบคอนเสิร์ตนี้ตัดตัดแว่นเลยนะตัดแว่นกรองแสงอะ เลนส์มืดเลยเอาแบบว่า ตอนมาร้านกลางวันมาดูร้านให้เขาถามว่า มีล็อตเตอรี่ไม๊คะอย่างเงี้ย ชอบอะตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง